มื้อนี้ก็มารายงานดินฟ้าอากาศให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบคือเก่าล่ะครับ วันที่ 19 พฤษภาคม 2567 ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ เช้ามื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าครึ้มจั่งซี้มาสองสามมื้อแล้วก็บ่เห็นตกดอก แต่ว่าดินก็ยังซุ่มอยู่ พี่น้องก็ลงไฮ่ลงนา เสียงรถอีแต๊ก เสียงรถตัดหญ้า เสียงคนเฮ็ดเวียกอยู่นำท่งนำท่าดังซนซานซนซานเด้ ในบ้านเงียบครับช่วงนี้ เพราะว่าคนออกมาอยู่ไฮ่อยู่นา เตรียมไว้นั่นล่ะ แต่ว่าฝนนี่มันสิมาอยู่ ว่าซั่นว่า ตามกรมอุตุนิยมวิทยาบอกไว้ ก็พอดีใจอยู่ดอก แม่นบ่ตกมาช่วงนี้ มันก็ยังพอได้ไถอยู่ ดินมันยังซุ่มอยู่ มันยังอ่อนอยู่ ถ้าแต่บุญบั้งไฟคือผมเว้าไปนั่นล่ะ แต่ว่าบางบ้านเพิ่นบ่ถ้าดอก คันเพิ่นพร้อมเพิ่นก็เฮ็ดลงเลย ลงพร้อมเลย เตรียมเลย แต่ถามผู้ลางคนก็บอกว่า พู้นละ เฮ็ดหล้าๆ หมู่พู้นละ ห่ามันแล้ง ว่าซั่นว่า เพราะว่าปีก่อนนี่ มันแล้ง มันได้หว่านข้าวหลายเทื่อ หว่านรอบแรกก็ตาย รอบสองก็ตาย รอบที่สามพู้นล่ะ แปออกพรรษาจั่งได้หว่าน ว่าซั่นว่า แต่ว่าข้าวมันก็ใหญ่ทันหมู่อยู่เด้ พอฮอดถึงเวลามา มันก็ถอกอยู่ เฮ็ดให้เฮาได้กินอยู่ คันหว่านก่อนหั้นมันงามหลายเนี่ย มันก็มาได้ตัดเด้ ต้นข้าวเนี่ย หั้นมันงามใบหลาย งามแต่ใบเนี่ย เม็ดข้าว ฮวงข้าวบ่ค่อยมีเด้ เพิ่นก็เลยต้องตัดก่อนครับ เอาเครื่องตัดหญ้าแล้วมาตัด ตัดไปให้งัวให้ควายกิน ตัดก็บ่แม่นตัดว่าเหี้ยนเตียนดอก ตัดว่าจักเคิ่งหนึ่งนี่ล่ะ ตัดให้มันใหญ่งอกขึ้นมาให้มันเร็ว พอฝนตกลงมาเนาะ พอฝนตกลงมาน้ำมันก็สิท่วมหญ้าเด้ ข้าวมันก็สิซัด พอน้ำท่วมหญ้าข้าวมันก็สิตาย ข้าวมันก็สิซัดขึ้นมา พออีกจักสองสามมื้อหญ้ามันก็เริ่มเน่าแล้วบัดนี้ ก็เป็นปุ๋ยไปโดยปริยายเลย อันนี้ภูมิปัญญาไทบ้านที่เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดมาโดนแล้วล่ะ ผมเห็นเพิ่นเฮ็ด ทั้งสุรินทร์ ศรีสะเกษ ทั้งใดแน่ล่ะ ร้อยเอ็ดหมู่นั่น ช่วงข้าวเขียวๆ งามๆ อยู่เนี่ย อ้าว คือตัดถิ่มว่าซั่นเด้ ที่แท้เพิ่นตัดให้มันใหญ่ครับ ถ้าใบมันงามมันก็สิฮวง ก็สิบ่ใหญ่ ก็เม็ดข้าวก็สิลีบว่าซั่นว่า อ่ะ เนาะ ก็สู้ไปเฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ วิถีชีวิตชาวนาเฮาก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ เรื่องข้าวมันก็บ่มีราคาล่ะ แต่มันก็ต้องเฮ็ดไว้ อันได้ซื้อกินเทิงข้าวเทิงกับนี่ โอ้ย มันทุกข์ ทุกข์คักทุกข์แน่ครับ อย่างขี้ร้ายกับมันก็บ่ได้ซื้อทุกคาบเด้ ยามหาได้ก็หาได้เด้ ปูปลานาน้ำมันก็มีอยู่ ขอให้มีน้ำว่าซั่นเถาะ ช่วงนี้นี่เห็ดเผาะนี่กำลังเกิดครับ คนกำลังไปหาเก็บ กำลังเกิดมาหลอมแหลม เขาขายโลละ 600 700 พุ้นเด้ล่ะ เห็ดเผาะก็ได้ ช่วงนี้มันอ่อนอยู่ เพราะอีกต่อไปมันก็สิแก่เนาะ แก่มันก็สิหยาบ มันก็สิกินบ่แซ่บ แต่ว่าเพิ่นซื้อมา ส่วนมากเพิ่นสิต้มไว้เด้บัดนี้ ล้างดีๆ แล้วต้ม แล้วแช่ตู้เย็นไว้ ยามอยากกินก็จั่งเอามากิน นี่ก็เป็นภูมิปัญญาคือเก่าครับ ภูมิปัญญาของพี่น้องเกษตรกรเฮา ที่เก็บกักอาหารไว้ สมัยก่อนเนี่ย ไข่นี่ เอาไปเสี่ยงไว้ใต้ดินทรายเด้ ไปเก็บไว้ ดินทรายกลบไว้ เพื่อบ่ให้มันเน่า บางหม่องเพิ่นก็เฮ็ดเป็นธุรกิจมาดองเป็นไข่เค็มจั่งซั้นล่ะ ภูมิปัญญาสมัยเก่านี่ก็บ่มีตู้เย็น บ่มีเครื่องเก็บกักอาหาร ก็ใช้แบบจั่งได้ปูได้ปลามาก็ห้อยตากแดดไว้นั่นล่ะ ได้หน่อไม้ก็มาเคี่ยนตากแดดไว้หรือใส่ถุงไว้ ไว้จะเก็บกินยามมันบ่มี ไว้จะกินยามมันอึด ว่าซั่นว่าเป็นอาหาร ไทบ้านเฮาส่วนมากเพิ่นก็ยังเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดอยู่ เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดอยู่ ก็เฮ็ดต่อมาอยู่ มันบ่คือในเมืองเด้ ในเมืองเพิ่นมีเครื่องเก็บกัก แช่ พวกตู้เย็นตู้แช่นี่ นำบ้านนอกเฮาสมัยก่อนนี่บ่ค่อยมีดอก บ่ค่อยได้ใช้ดอก ตู้เย็น ตั้งแต่พัดลมก็บ่ค่อยมีเนาะ มีไฟนีออนหลอดหนึ่งก็ คันบ่มืดอีหลีก็บ่เปิด เพราะว่ามันรายได้บ่มี การอยู่การกินสมัยก่อนเนี่ยมันอัตคัดอยู่ ผมเป็นเด็กน้อยผมก็ฮู้ อันได้กินข้าวกับปิ้งไก่นี่ บ้าย แซ่บหลาย พ่อแม่ก็บอกกินยอมๆ เด้อ คันกินป่มถืกตีมือ ค่อยสีกซี้นบางๆ กินแล้วก็ข้าวหลายๆ <laughs> ได้ปลามากะมาปิ้ง ปิ้งกิน ผู้ลางคนกะจับเป็นโตก็มีเด้ ยามกินข้าว ผมเคยเห็นอยู่ ผู้เฒ่าเนี่ยปิ้งปลารดเนาะ ปิ้งเอามาไว้คนมากินนำ มีพ่อใหญ่อันหนึ่งลาวก็จักหัวดีแน่บุ จับขึ้นมาเป็นโตเนี่ย ถือบ่วางเลย สิกินผู้เดียว เด็กน้อยก็เหลียวเบิ่งอยู่ เอ้า พ่อใหญ่อันนี้คือบ่วางจักเทื่อ ตอนปลารดนั่นน่ะ <laughs> สมัยก่อนมันอัตคัดกินอึดกินอยากอยู่ แต่สมัยซุมื้อเนี่ยอยู่ในกินมันก็บ่อึดดอก มันก็มีเงินมีทอง หาเงินได้ก็ซื้อมาเก็บกักไว้ใส่ในตู้เย็น แล้วคนซุมื้อนี่ก็ไปหากินเก่งกว่าเก่าเด้ ผมว่า ยามกลางค่ำกลางคืนเขาบ่อยู่ดอก ไต้โคมไฟออกไปหากบหาเขียดหาปูหาปลา ยามมื้อเช้ามาก็ให้ลูกให้เมียเอาไปขาย มันเป็นวิถีชีวิตบ้านๆ ที่เฮาเฮ็ดกันมาจั่งซี้ มันก็บ่ร่ำบ่รวยดอก ชาวไร่ชาวนามันก็บ่ร่ำบ่รวย คนฐานรากมันบ่ร่ำบ่รวย ที่ผมเว้าเมื่อวานน่ะ ประเทศไทยมันมีโครงสร้างอยู่สามชั้น คนชั้นบน และคนชั้นกลาง และคนชั้นล่าง จั่งผมนี่คนชั้นล่างที่เขาเอิ้นรากหญ้า เป็นคนที่อยู่กินแบบเศรษฐกิจที่เขาว่าพอเพียงนั่นล่ะ จริงๆ คนมันบ่มีเมืองพอดอก แต่ว่ามันไปไสบ่ได้ มันบ่มีโอกาส มันก็เลยต้องอยู่แบบนี้ ก็เลยต้องเอิ้นว่าพอเพียง คันเว้าเรื่องพอเพียงเนี่ยเนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของคน คนที่เขาพอใจในสิ่งที่เจ้าของมี พอใจในสิ่งที่เจ้าของอยู่ ก็เอิ้นว่าพอเพียง แต่โดยธรรมชาติของคนนี่ มันบ่รู้จักพอดอกครับ รวยเท่าใดก็บ่รู้จักพอ ตายมื้อใดพู้นล่ะ จั่งรู้จักพอ เขาว่าเมืองพอบ่มีดอก มีแต่เมืองพลเนี่ย เมืองพลจังหวัดขอนแก่นนี่ล่ะ <laughs> ผมก็มาเว้าพูดคุยกันกับพี่กับน้องครับ ก็สัพเพเหระกันแหน่ ทักทายปราศรัยกันไป พอได้ฮู้จักกันนะครับ เรื่องราวอาจสิบ่โดนใจแหน่ บางครั้งอาจสิเว้าไปเรื่องการเมืองที่มันไกลเกินความรู้สึกของพี่น้อง จั่งมาเว้าเรื่องอันนกอีเหยี่ยว ที่เว้าเรื่องบินสูง นกที่มันบินสูงๆ เนี่ยมาเว้าให้หมู่ไก่ฟัง ไก่มันก็มีปีกมีหยังคือกันกับนกนั่นล่ะ แต่มันบินบ่ได้คือนก ฉะนั้นน่ะ เว้าไปจั่งใดไก่ก็บ่เข้าใจว่าซั่นว่า ก็มีคนเปรียบเทียบเปรียบเปรยไปอยู่เด้ <laughs> ให้ฟังอยู่ <laughs> โอ้ ฮู้จักแนวมาเปรียบเทียบเนาะ แสดงว่าพ่อใหญ่ณรงค์เว้าแต่เรื่องบินสูง มาเว้าให้หมู่ไก่ฟังว่าซั่นว่า ไก่มันก็มีปีกมีหยังคือกันกับนกนั่นแหละ แต่ไก่มันบ่สนใจดอก เพราะมาเฮ็ดจั่งใดมันก็บินสูงบ่ได้ว่าซั่น โอ้ย ก็เข้าใจเปรียบเทียบให้กันฟังเนาะ ผมก็เห็นคลิปครับ ก็เบิ่งหลายคลิปอยู่ดอก คลิปโน่นคลิปนี้ คลิปที่มีสาระบ่มีสาระ มีเพื่อความบันเทิงอิหยังต่างๆ น่ะ พี่น้องก็เฮ็ดออกมา ก็ได้ฮู้ได้เห็น ก็ถือว่าเป็นความรู้อยู่คือกัน แต่ว่าส่วนมากนี่ ผมไปเบิ่งแต่ข่าวทางยูทูบของพม่า สงครามในประเทศพม่า เดี๋ยวนี้มินอ่องหล่ายกำลังเพลี่ยงพล้ำ กลุ่มชาติพันธุ์กำลังรุกยึดเมืองต่างๆ ของประเทศพม่าได้ตั้ง 60-70% แล้ว แล้วก็สิมีกลุ่มพวกอาสาที่ผ่านศึกที่เป็นทหารต่างชาติมาที่มีความรู้ในเรื่องการรบเนี่ย มาซอยกลุ่มชาติพันธุ์ครับ แสดงว่าโลกประชาธิปไตยเขายังซอยเหลือกันอยู่ ที่เขามาเห็นตามข่าวว่าเผด็จการมินอ่องหล่ายเนี่ย โหดเหี้ยม ฆ่าประชาชนมือเปล่า โดยบ่มีความเมตตาปราณีใดๆ เอาระเบิดไปถิ่ม เอาทหารไปยิงเผาบงเผาบ้าน ตัดคงตัดคออิหยังกัน เสียประจานกันไป ซึ่งมันโหดเหี้ยมเกินมนุษย์มนา พวกคนยุโรป พวกคนที่รักประชาธิปไตยก็เลยทนบ่ได้ ก็เลยขอมาเป็นทหาร มาอาสา มาให้ความรู้สู้รบกับพวกทหารมินอ่องหล่าย เฮ็ดให้พวกกลุ่มกองทัพของทหารพม่าถอยร่นยอมไป ฉะนั้นก็ถือว่าประชาธิปไตยนี่ก็ยังมีคนเข้าข้างเห็นใจอยู่นะครับ จั่งประชาธิปไตยในไทยนั่นล่ะ มันก็ยังมีคนต่างชาติจ้องจับอยู่ ถ้าเฮ็ดอิหยังขึ้นมากับประชาชนไทยรุนแรง เขาก็สิพร้อมซ่อยเหลืออยู่เสมอ ว่าซั่นว่า มันก็สิเป็นแบบไปทำนองนั้นตั๊ว จั่งกรณีบุ้งทะลุวังเสียชีวิตจากการอดอาหารเนี่ย มันก็เฮ็ดข่าวสะเทือนไปทั่วโลกคือกัน เรื่องสิทธิมนุษยชนในไทยเนี่ยก็เริ่มริบหรี่ลงครับ มันก็สิเป็นปัญหาของประเทศคือกันแล้วล่ะ มันก็เป็นบทเรียนอยู่แล้ว พวกเผด็จการเนี่ย ไล่มาตั้งแต่ประเทศลิเบีย ซัดดัม โอ้ บ่แม่นซัดดัม อยู่อิรัก อิหยัง กัดดาฟี อยู่ประเทศลิเบีย พวกเผด็จการอิหยังต่างๆ โลกเขาก็ซ่อยกันกำจัดพวกหมู่นี้ออกไป ก็เหลือแต่รัสเซียเท่านั้นตั๊วที่ยังสู้กับยูเครนอยู่นี่ เดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่าประเทศใดล่ะที่ซ่อยเหลือประเทศยูเครนอยู่ก็หลายอยู่ในโลกประชาธิปไตย ฉะนั้นผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนี่ มาถูกต้องถูกทางอยู่